เค สวัสดีทุกคน นี่เรามาอยู่ที่ ในป่านะ เราพาลูกเรามาเดิน นี่ ลูกเราโดนรถชนนะ แต่ว่าก็เริ่มเดินได้แล้ว เราก็มีรถเข็นมาด้วย นี่ นู่นนำไปข้างหน้าแล้วสาม เจ้เรายังไม่ได้หาเห็ดเลยนะปีนี้เขาได้กันแล้วนะ
เขาลอกคนละมั้ง
แต่เขาได้เห็ดโคนใหญ่นะฉันอยากกินหน่อไม้จิ้ม
อืม
จิ้มแจ่วส้ม
เฮ้ยโอ้ยตามมาเนี่ย
ไปเลยไปมาได้ไงวะ
ตาม
มีไหมหน่อไม้
ตัวเมีย วิ่งตามมา เดี๋ยวก็กัดไอ้บาง ไอ้ชาติ
ไอ้ซ่ายืนงงอยู่
ลองฟังเสียงซ่าร้อง ซ่าเดิน
โอเคเดี๋ยวเราจะให้ลูกเราเดินนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่รถ
อ๋อเขาว่าแล้วทำไมมา
เขาตาม ใส่รถให้ลูกนะ อย่าเพิ่งลงนะลูก มาลูกมา เดี๋ยว
แม่หมา Channel นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
แม่หมาเนี่ย ลำบากนะ โอเคไปลูกไป นี่
นะครับ
น้องไปแล้ว แล้วก็ขี่รถตามนะทุกคนนี่
ถ่ายรูปน้องออกไปค่ะ น่ารักเกินไปน่ารัก
เพราะว่าเขาจะไม่ไปถ้าไม่มีเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่จับกัน เดี๋ยว โอ้ยถ่ายรูปก่อน
ก็คือเนี่ยข้างๆนี้เราก็เคยได้เห็ดแบบ เคยได้นะ
น่ะทำดีๆ อุ้ย
มันก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะทุกคน ก็พาเขามาเดินเล่นนี่ แล้วก็มันก็ไม่ได้ร้อนมาก มันเป็นร่มไม้แบบเนี้ย ก็จะวิ่งเล่น ดูไอ้เกิลดิ เหมือนมันจะแบบ ทำอะไรเขาเลยนะ มันไม่เดินเจ๊ดูเห็ดคนใหญ่ตรงนั้นไหมใครดูอย่างขากลับให้ดูนะ
อืม น่ารักอ่ะตกใจ
อีเกิลชอบใหญ่เลยอ่ะ ดูดิ
ไม่ได้มานานนะ
ไม่ได้มานานเป็น ตั้งแต่ปี อะไรโอ้แกมาเอาปีกล้วย
อืม
ตั้งแต่ปีใหม่ไม่ได้มาเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหมเจ๊
อืม นานกว่านั้นปีใหม่ก็บ่ได้มา
ก่อนปีใหม่ก็ไม่ได้มานะ
อืม
หาเห็ดเลยหาเห็ดเลยพาลูกมาเดินจ้า
พอใจใส่ให้หลายหลายลงก่อน
แต่ปีที่แล้วเราได้เห็ดกันจนแบบ
ได้สักสาม
ได้เยอะเฮ้ย
สอง
ไม่ได้เยอะกว่านั้น ไปเร็วลูก ลูกอุ้ยเละก่อนนะ เป็นไรเดี๋ยว ตายลูกฉันจะเปื้อนไหมน่ะ
น่ารักอะเค้กดูดิ ลูกฉันน่ารักมากอะ น่ารักไปไหม ร้อน
คิดว่า
อุ้ยลูกฉันน่ารักมากเลยอ่ะ
มันเละดิเดี๋ยว ฉันว่าพามันย้อนกลับไปดีกว่าเนาะ ไหม มันเปื้อนนั่นน่ะ ไอ้เกิลไม่อยากไปหรอกเปื้อนๆน่ะ
ลูกนี้น่ารักนะจ๊ะน้องผักกาด
มาทางนี้มาลูกมา อุ้ย ทุกคนดูว่าเขาจะไปไหมนี่ มันเป็นทางแบบ ดูดิ ถ้าไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปอาบน้ำ
น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ ปากจิ้มลิ้ม
ดูสิ